ให้แม่ติ๊กไปบอกเจสสิก้า
ไปโรงเรียน
<laughs> อะไรบิวตี้ แกแล้วลูกสายแล้ว มื้อนี้ก็สิ ไปเตรียมไปส่งเจสสิก้าไปโรงเรียนมื้อนี้เป็นเสาร์วันพุธพี่น้องนักเทื่ออันข่อยอัดวิดีโอ นักเทื่อบ่ได้บอกมื้อเนาะมื้อนี้เป็นเสาร์วันพุธเป็น ทั้งอาทิตย์สิมีมื้อนี้ เจสสิก้ารถผ่านไปแล้วลูก ที่มีมื้อนี้ล่ะที่ แดดออกพี่น้องหลังจากนี้ไปก็คือ ฝนตกทั้งอาทิตย์เลย จันทร์อังคารพุธพฤหัสเอ้ยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์หน้ากะ ก็คือ ฝนตกพี่น้อง ก้าเร็วหน่อยลูก สองคันแล้วมันผ่านไปสองคันแล้วลูก ก้า ทำไมมันมาเร็วจังวันนี้ ปกติมันไม่ได้มาเร็วขนาดนี้นะเนี่ย นกเอี้ยงประเทศอังกฤษพี่น้อง นกเอี้ยง ปากมันสีเหลืองๆ เร็วเร็วเร็ว หนาวหนาวทำไมไม่ใส่เสื้อ เอาเงินไปหรือเปล่า ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย หันมายิ้มหน่อยจะไม่ตำแนว ยิ้มเห็นฟันด้วย ไปไปไปจะไม่ทัน แม่ก็เร่งจังลืมอะไรไหมลูก Forget anything or not? บัตรพาร์ท โฟน บาย เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อุ้ยแดดออกตากะหนาวเป็นตะนาย เบิ่งตะเวนขึ้นอยู่ทางผีแต่ปาดตะกี้มันขึ้นอยู่ผี ตะกี้มันขึ้นอยู่ผีมันยับมาผีอันนี้มันสวยแหละปกติมันสิอยู่หัน มันสิยับมาเรื่อยๆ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 มันก็สิตกตะกี้มันตกอยู่นี่พี่น้องมันก็สิเลื่อนไปตกอยู่ทางพุ่น ตกทางพุ่นพี่น้อง เสียงนก มื้อนี้มาหน้า มานามื้อนี้มาหาเก็บหญ้าไปให้นกกินนี่พริก หญ้างามงาม <laughs> เกี่ยวไปหาหญ้าให้กินนี่พริกมีตอนอ่อน จั่งได้แซ่บบ่ แซ่บบ่สู หนาวหนาวมื้อนี้ กินให้มันเบิดเด้อ กินอยู่ดอกคือประมาณ4มื้อ5มื้อ อากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ย ถ่ายไปก่อน ถ่ายบรรยากาศไปก่อน ขยายพันธุ์ดีแฮงเสียอย่างเดียวฝนมันตกใส่คันแม่นฝนบ่ตกใส่นี่อุ้ยบาน อันนี้มันถูกฝนเบิ่ง เหี่ยวตบสอบแสบๆปลูกปีเดียวขยายพันธุ์ก็ง่าย ไปปลูกไว้หม้องใดก็เกิด ดอกสีชมพู หลังจากไป <laughs> ส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนแล้วเนาะส่งเจสสิก้า เปิดประตูให้เจสสิก้าว่าซั่นซะพี่น้องเทิงส่งกันละไป ส่งเจสสิก้าแล้วแล้วก็ย่าไปส่งแมทธิวแล้วแล้วก็ไปหาผักมาให้กินนี่พริกเนาะบ่แม่นผักแม่หญ้าพี่น้อง อุ้ยสักก็ดีใจแฮงกินนี่พริกมันแบบว่ามันกินหญ้าแล้วมันสดๆเนาะ คันแม่นบ้านเฮาก็คือสิบานจ่วยๆนะพี่น้อง <laughs> ข้อยก็เลย มันก็ได้กินแต่หน้านี่ล่ะพี่น้องคันสมมุติว่าหน้าหนาวมามันก็กินหญ้าแห้งไปจังซี่นะเขาก็เลยโตนมันเขาก็เลย เอาไปหาหญ้ามาให้กินนี่พริกเนาะปกติแล้วก็สิให้มันกินพวกผักพวกหยังสิเนาะกินผักหลายมันก็บ่ดี มันสิเป็นนิ่วนะเขาเจ้าว่าเนาะไอ้ที่อ่านน่ะกินนี่พริกตอนนี้มันก็ได้ซื้อพ.ศ. 19เนาะมันมีอายุ แค่7ปีนะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้มันก็ประมาณอายุกลางคนแล้วเนาะประมาณพ.ศ. 19 20 21ประมาณ3ปีแล้วนะ2ปี3เกือบ3ปีเนาะ อีก3ปีมันสิอยู่นำเฮาอีกแค่3ปีนึงนะพี่น้องเนาะแต่ละเนาะมื้อนี้ก็สิมีข่าวดีมาแจ้งแนวใดบอกเพราะว่า2-3มื้อที่ผ่านมานะพี่น้องอุ้ยเหลื่อมตา พอดีมีจดหมายทางไอ้ NHS เนาะคือทางไอ้ เขาเขียนมาบอกว่า ให้ไปฉีดวัคซีน คนอายุ40ขึ้นไปนะเขาสิมีคิวมาให้เฮาไปฉีดนะพี่น้องก็สิมีจดหมายมาหาเฮาบัดนี้เฮาก็ book นะว่าเฮาสิไปมื้อใดเฮาว่างมื้อใดเฮาสะดวกสิไปมื้อใดเฮาก็ book จังซี่เนาะข้อยก็ book แล้วล่ะพี่น้องข้อยก็สิไปวันจันทร์สิฮอดนี่ล่ะพี่น้องวันจันทร์ วันจันทร์เท่าไหร่ล่ะนี่ วันจันทร์ที่10พี่น้อง วันที่10เนี่ยเขาก็สิไปฉีดวัคซีนเนาะ ประเทศอังกฤษนี่เขาก็สิฉีดวัคซีนอยู่แอสตราเซเนกาแล้วก็ไฟเซอร์ไฟเซอร์แม่นบ่คันแม่นข้อยจำบ่ผิดเนาะไฟเซอร์น่ะ นั่นล่ะสองยี่ห้อล่ะก็บ่ฮู้ว่าเขาสิได้ฉีดอันใดเนาะก็ได้ไปฉีดตอนเที่ยง เที่ยง5นาทีว่าซั่นว่าเที่ยง5นาทีข้อยกับพ่อน้องเจสสิก้านี่ไปพร้อมกัน ไปมื้อเดียวกัน เวลาเดียวกันน่ะนะไปพร้อมกันว่าซั่นซะเนาะ แล้วก็อีกเทื่อที่2เนาะเขาจะให้ฉีด2เข็มเนาะเข็มแรกก็คือวันที่10เดือน5 2021บัดนี้เข็มที่2ก็ผ่านไปอีกประมาณ2เดือนพี่น้อง เดือนอีก2เดือนคือเดือน7วันที่29เดือน7เนาะข้อยก็ไปฉีดอีกเทื่อหนึ่ง นั่นน่ะข้อยก็เลย มาบอกสู่ฟังสิเนาะบางคนเขาก็ได้ฉีดก่อนแล้วไอ้คนอายุ45 46พ่อน้องเจสสิก้าแล้ว47ข้อยนั่น45กะไอ้แบบว่าคนมาหลายก็แล้วแต่พื้นที่นะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่ม40 43 42 42 43บางหม่องก็ได้ฉีดแล้วแล้วแต่บางหม่องเนาะอันดับแรกเขาก็ฉีดให้ผู้ไอ้ ให้แนวหน้านะอิหยังก็แนวหน้าก่อนพวกหมอพยาบาลพวกตำรวจพวกหยังสิเขาสิได้ฉีดก่อนพวกเฮ็ดงาน home care โน่นนี่นั่นเขาสิได้ฉีดก่อนหลังจากนั้นก็มีคนสูงอายุ ไล่ลงมาจากอายุสูง100ปีขึ้นไปไปฉีดเนาะ80บัดนี้ก็85 70เนี่ยก็ไล่ลงมาจนมาฮอดข่อยตอนนี้ก็45เนาะแต่ว่าข่อยยินแว่วๆมาประมาณ43 40 42 43ก็ได้ไปฉีดแล้วเป็นบางหม่องเนาะแต่ว่าของข่อยเขาก็จดหมายมาฮอดแสดงว่าพื้นที่นี้คนมันอาจจะหลายมันก็ยังบ่ได้ถึงคิวจังซี่นะพี่น้องมันก็ ฉีดเรื่อยลงไปเนาะตอนนี้ก็ประมาณ30กว่าล้านคนแล้วล่ะพี่น้องที่ได้ฉีดเนาะ30อาจจะถึง40แล้วบ่จักเพราะว่า30กว่า30ล้านน่ะผมยินมาโดนแล้วนะพี่น้องผมยินมาโดนแล้วนะที่เขาฉีดครึ่งประเทศไปแล้วนะบางคนเขาก็ ใส่แมสแน่บ่ใส่แมสแน่ใส่แมสนี่เฉพาะคนที่เข้าไปในร้านค้าร้านขายจังซี่เนาะร้านซูเปอร์มาร์เก็ตร้าน charity shop ร้านหมอร้านเภสัชร้านขายเสื้อผ้าเสื้ออิหยังจังซี่นะในเป็นร้านในแบบหม้องปิดอะเขาส่วนมากเขาสิให้ใส่เบิดซุคนเนาะแต่ว่าคันสมมุติว่าออกไปทางนอกเนาะตามสวนสาธารณะแน่ car boot sale แน่ตลาดแน่ที่มันอากาศโล่งนี่ก็บ่ได้ใส่เป็นบางคนบางคนก็ยังใส่อยู่ ก็ล้างมือเจลก็ตามร้าน ที่ขายของ car boot sale เขาก็สิตั้งไว้ทุกร้านน่ะนะพี่น้องผู้ใดสิเช็ดก็ล้างก็ล้างผู้ใดมีไปก็แล้วแต่สิเนาะมันก็แล้วแต่เป็นคนๆไป แล้วก็คนติดเชื้อประมาณ 2,000 นี่ล่ะพี่น้อง มื้อละ 2,000 พันกว่า 2,000 3,000 บ่เกินนี่ แล้วก็ตาย ตอนนี้หลักสิบเนาะ หลักสิบ ไอ้ที่ตายนั่นล่ะ ข้อยเห็นล่าสุดอาจจะเป็นหลักหน่วยละพี่น้อง <laughs> หลักหน่วยละเจ็ดแปดคนจังซี้เนาะ คนตายต่อมื้อเนาะ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเติบอยู่ประเทศอังกฤษเนาะ ตอนแรกจากที่ติดเชื้อเป็นหลายหมื่นเนาะ หลายหมื่นลงมา ตอนนี้ก็เหลือเป็นพันเนาะ คนตายก็เป็นพัน ตอนนี้ก็เหลือเป็นสิบจังซี้เนาะ เหลือเป็นหลักหน่วยจังซี้ ก็ถือว่าดีอยู่ สำหรับรัฐบาลเขาก็ซ่อยเหลือดีนะพี่น้อง <laughs> ซ่อยเหลือดี หมายถึงว่าเขาก็สิมีเงินให้สำหรับคนที่ทำงาน หลวงก็สิซ่อย 80% สำหรับคนที่เฮ็ดธุรกิจส่วนตัว เขาก็สิมีเงินซ่อยเหลือเป็นเทื่อที่ 1 เทื่อที่ 2 เทื่อที่ 3 ตอนนี้ข้อยได้รับเป็นเทื่อที่ 2 บ่ หรือเทื่อที่ 2 พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้รับเป็นเทื่อที่ 2 ข้อยก็อยู่ได้ย้อนเงินแม่ย่าแหน่ เงินหลวงแหน่นี่ล่ะที่เขาซ่อยพี่น้อง ก็แต่ว่าหังบ่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยนะ มีพอได้อยู่ได้กินได้ใช้ว่าซั่นซะ ได้ใช้ได้สอยหั้นนะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ มื้อนี้ก็มาเว้าให้ฟังส่ำนี้ เบิ่งขี้เมฆลงอีกล่ะ <laughs> แดดออกส่ำนี่ล่ะพี่น้อง บัดนี้ช่วงบ่ายก็สิเป็นขี้เมฆแบบนี้ ข้อยซักผ้าไปรอบสาม เดี๋ยวก็สิซักอีกรอบหนึ่งให้สี่รอบมื้อนี้เนาะ แล้วก็ผ้าม้วนพับอยู่เทิงเฮือนเพิ่นเพียบเลยเนาะ เพราะว่าไอ้ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ข้อยก็ไปไอ้งานแอนติก แต่ว่าเขายกเลิก แต่ว่าถึงยกเลิก คันได้ไปแล้วมันก็ได้เสียเวลานะพี่น้อง เสียเวลามันก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะสิเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ